จิตวิทยาสายดาร์ก ถึงแม้ว่าหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการจูงใจคน แต่หลังจากที่ผมได้อ่านจนจบ ทำให้ผมได้รู้ว่า นี่ไม่ใช่หนังสือที่เพียงแค่จูงใจคนอื่น แต่เป็นหนังสือที่สะท้อนถึงการจูงใจตัวเองได้เป็นอย่างดี และสิ่งที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้คือ หนึ่ง ทักษะที่จำเป็นในการสื่อสารให้เข้าถึงหัวใจอีกฝ่าย ไม่ใช่การใช้คำพูดที่ไพเราะเหมาะสม แต่เป็นการสร้างความประทับใจให้กับอีกฝ่ายต่างหาก สอง คนที่เถียงชนะคือคนที่ขาดทุน เพราะหากคุณคิดว่าคุณเถียงชนะนั่นเท่ากับว่าคุณทำให้อีกฝ่ายพ่ายแพ้ เพราะแน่นอนว่าไม่มีใครอยากพ่ายแพ้ และการเถียงชนะของคุณจะทำลายความประทับใจที่อีกฝ่ายมีต่อตัวคุณจนป่นปี้ สาม การสร้างภาพลักษณ์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะมันเป็นสิ่งแรกที่ผู้คนใช้ในการตัดสินคุณจากภายนอก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นนักมายากล และกำลังจะเล่นในงานเลี้ยงของบริษัท แต่คุณกลับใส่เสื้อผ้าธรรมดา แม้จะเล่นกลสำเร็จแต่ผู้คนก็ไม่เชื่อว่าคุณเป็นนักมายากลแต่กลับกัน หากคุณสวมชุดนักมายากลมันจะทำให้ผู้คนเชื่อว่าคุณเป็นนักมายากลจริงๆ สี่ ในการนำเสนอข้อมูล สิ่งที่สำคัญไม่แพ้เนื้อหาที่คุณกำลังจะนำเสนอคือ ท่าทางที่ดี บุคลิกที่ใช่ น้ำเสียงที่หนักเบาและชัดเจน สิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องฝึกฝน ห้า ปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้คนมักให้ความสำคัญ กับรูปลักษณ์ภายนอก การมีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดี จะช่วยให้คุณเป็นที่ดึงดูดในสายตาของผู้คนได้มากขึ้น และเมื่อคุณกลายเป็นคนที่ดูดี ความมั่นใจของคุณจะเพิ่มขึ้น ความกลัวหรือความกังวลก็จะลดลง หก พยายามชื่นชมคู่สนทนาอยู่เสมอ เพราะจะช่วยให้เขาเปิดใจและไว้ใจคุณมากขึ้น แต่คุณจำเป็นต้องชื่นชมเขาจากหัวใจจริงๆ เจ็ด ถ้าคิดคำชมไม่ออก ให้สังเกตจากเรื่องราวที่กำลังสนทนา แล้วกล่าวชื่นชม เช่น คุณทำได้แน่ผมเชื่อ คุณยอดเยี่ยมมาก คิดได้ยังไงเก่งมากจริงๆ คุณทำได้ดีกว่าผมตั้งเยอะเลย ผมว่าคุณคิดถูก แปด แม้บางครั้งคุณจะใช้คำพูดที่รุนแรง แต่ถ้าคุณพูดด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม ความรุนแรงนั้นจะลดลง เก้า ถ้าไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไร ให้พยายามคุยเรื่องของอีกฝ่าย ถามถึงสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังสนใจ ถามถึงเรื่องความฝัน เป้าหมายในชีวิต แต่ต้องสังเกตด้วยว่าคำถามนั้นทำให้อีกฝ่ายอึดอัดหรือไม่ สิบ หากไม่รู้ว่าคนที่คุณคุยด้วยชื่นชอบอะไร ให้ดูจากภายนอกของเขา คุณต้องพยายามหาข้อมูล เช่น เสื้อผ้า รองเท้า เครื่องประดับ นาฬิกา สังเกตจากสิ่งที่เขาสวมใส่ นำมาเป็นประเด็นในการสนทนา หรือง่ายที่สุดคือการถามไปตรงๆว่าคุณชื่นชอบอะไร สิบเอ็ด การใช้คำพูดที่ว่า พูดง่ายๆก็คือ หลังจากจบประโยค มันจะช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจสิ่งที่คุณกำลังสื่อได้ง่ายขึ้น ผู้ฟังจะรู้สึกว่าประโยคหลังคำคำนี้ เป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย สิบสอง การยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพที่ชัดเจน จะช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจเรื่องราวและจดจำได้ดีขึ้น สิบสาม หากมีคนมีเรื่องมาปรึกษาคุณ คุณไม่ควรตัดสินใจชี้ชัดแทนเขา คุณควรตั้งคำถาม เพื่อเป็นกระจกให้เขาได้สะท้อนตัวเอง ให้เขาได้มองเห็นความคิดของตัวเอง เพราะโดยส่วนใหญ่ ผู้คนมักมีคำตอบลึกๆในใจเสมอ เพียงแต่ต้องการความมั่นใจ โดยการปรึกษาผู้อื่น เพื่อย้ำคำตอบของตัวเองเท่านั้น สิบสี่ การทำให้คนตั้งใจฟัง คุณจำเป็นต้องใช้คำพูดที่เข้าใจง่าย และลองใช้การตั้งคำถามกับอีกฝ่ายว่า คุณคิดเห็นยังไง สิบห้า ถ้าอยากพูดให้เข้าใจง่าย คุณต้องตัดข้อมูลให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ คุณจงเป็นคนที่ฉลาดที่สามารถอธิบายเรื่องยุ่งยากซับซ้อน ให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายภายในครั้งเดียว สิบหก หากคุณจำเป็นต้องนำเสนองาน หรือต้องบรรยายอะไรสักเรื่อง ขณะที่คุณกำลังบรรยาย คุณสังเกตได้ว่าผู้คนเริ่มหลุดโฟกัสจากคุณ ให้คุณเว้นจังหวะในการพูด หรือให้ผู้คนได้มีส่วนร่วม โดยการตั้งคำถาม เดี๋ยวผู้คนจะกลับมาสนใจคุณเอง สิบเจ็ด หากคุณอยากกลายเป็นคนที่คุยเก่ง คุณจำเป็นต้องฟังเก่ง เพราะการฟังจะนำมาซึ่งความสงสัย ความสงสัยนั้นจะกลายมาเป็นคำถาม ซึ่งเป็นคำถามที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องราวที่อีกฝ่ายกำลังเล่า ทำให้อีกฝ่ายมีความรู้สึกอยากตอบ เพราะเป็นเรื่องราวที่ตนกำลังพูด สิบแปด สุดท้ายนี้การฟังเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการสนทนา การสื่อสารจำเป็นต้องมีผู้ส่งสารและผู้รับสาร หากขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง จะเรียกได้อย่างไรว่าเป็นการสื่อสาร ซึ่งการฟังมีหลายระดับ เช่น การฟังข้อความที่อีกฝ่ายกำลังพูด การฟังเสียงอารมณ์ของอีกฝ่าย การฟังถึงความเชื่อ การฟังถึงตัวตน แต่โดยพื้นฐาน การฟังถึงสิ่งที่ผู้พูดกำลังพูด และฟังอารมณ์ของผู้พูด หรือการสังเกตอารมณ์ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถกลายเป็นคนที่คุยเก่งได้ นี่เป็นเพียงเนื้อหาส่วนย่อยของหนังสือเล่มนี้ ผมคิดว่าคุณควรได้ลองอ่านมันด้วยตัวคุณเอง ผมเชื่อว่ามันจะช่วยทำให้คุณเข้าใจตัวเองและผู้อื่นได้ดีขึ้น ขอบคุณที่ฟังจนจบและกดติดตามผม